นุด นุด เอ้ยหิวแล้ว เออ พาไปกินข้าวหน่อย นุด นุด เอ้ยยังไม่เสร็จอีกเนี่ย โอ้ยรอจนท้อแท้ไปหมดแล้ว เออ ยืนรอจนเขาจะเชื่อหมดแล้วนะเนี่ย โอ้ยเมื่อยฝุดๆเลยนุด เนอะเอ้ย ยังไม่เสร็จอีกเนี่ย เออ รอนานจนขาหายไปข้างนึงแล้วนะเนี่ย เออ เออ เออรู้ไหมว่าเดินขึ้นมาถึงชั้นสามนี่มันเมื่อยขนาดไหนเนี่ย เออ เอ้ยโอ้ยไม่มีแรงจะเดินลงแล้วนะเนี่ย อุ้มได้ไหมล่ะเนี่ย โอ้จะให้เดินลงไปเองเหรอโธ่ชีวิต เอ้ย โอ้ยหนทางมันสั้นยาวไกลเหลือเกิน เหมือนเดินทางมาหลายหมื่นลี้ โอ้ยก็จะได้กินข้าวนี่ก็จะแทบขาดใจ เอาลูกมาแล้ว เออคอยยังสวยลูกดีๆดีก็ดีนะเออ